Maha Songkran World Water Festival นะคะ เรียกได้ว่าประสบความสำเร็จเกินเป้าหมายเลยค่ะ มีนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาตินะคะ ร่วมงานเกือบ แปดแสน คนเลย สร้างกระแสเงินหมุนเวียนนะคะ ในระบบเศรษฐกิจทั้งทางตรงและทางอ้อมร่วม สองพัน ล้านบาทเลย ผลสำรวจความพอใจของนักท่องเที่ยวก็อยู่ในระดับมากที่สุดด้วยนะคะ โดยนางสาวฐาปนีย์เกียรติไพบูลย์นะคะ ผู้ว่าการการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ได้เปิดเผยถึงภาพรวมนะคะ การจัดงาน Maha Songkran World Water Festival สองพันยี่สิบสี่ เย็นทั่วหล้า มหาสงกรานต์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ ซึ่งจัดขึ้นตั้งแต่วันที่ สิบเอ็ด ถึง สิบห้า เมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พบว่ามีผู้เข้าร่วมงานทั้งหมดนะคะ เจ็ดแสนแปดหมื่นสี่พันแปดร้อยแปดสิบสาม คนค่ะ แบ่งเป็นชาวไทยนะคะ หกแสนเก้าหมื่นสามพันสองร้อยแปดสิบแปด คน แล้วก็มีชาวต่างชาติอยู่ที่ เก้าหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบห้า คนนะคะ สร้างกระแสเงินหมุนเวียนในระบบเศรษฐกิจกว่า สองพันแปดร้อยแปดสิบหก ล้านบาทนะคะ หรือว่าคิดเป็น สามสิบจุดเจ็ดสอง เท่าของงบประมาณที่ใช้ไป โดยแบ่งเป็นเงินเป็นกระแสเงินหมุนเวียนนะคะ ทางตรงในงานนะคะ กว่า เก้าร้อยห้าสิบเอ็ด ล้านบาท แล้วก็ที่ใช้จ่ายไปยังอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวนะคะ ทั้งเรื่องของร้านอาหาร เครื่องดื่ม ค่าใช้จ่ายการเดินทาง ที่พักโรงแรม ของฝากที่ระลึกนะคะ ของที่ระลึก กิจกรรมบันเทิงต่างๆ แล้วก็สร้างผลกระทบทางเศรษฐกิจทางอ้อมอีกกว่า หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า ล้านบาทเลยนะคะนอกจากนี้ก็ยังมีการสร้างรายได้ให้กับร้านค้ารายย่อยด้วยค่ะ ไม่ว่าจะเป็นหาบเร่แผงลอยนะคะ กว่า ห้าร้อย ร้านค้า เกิดการจ้างงานแล้วก็เพิ่มรายได้ให้อาชีพรับจ้างกว่า สองพัน คน โดยการจัดงานนะคะ ในภาพรวมก็นับได้ว่าประสบความสำเร็จอย่างมากนะคะ ได้รับความสนใจจากนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวต่างชาติ มีผู้เข้าร่วมงานเนี่ยเกินกว่าเป้าหมายที่คาดไว้อย่างมากเลยนะคะ ซึ่งผลการสำรวจความพึงพอใจในการเข้าร่วมงาน ไม่ว่าจะเป็นชาวไทยหรือว่าชาวต่างชาติก็ประทับใจอย่างมากนะคะ อยู่ในระดับที่มากที่สุดเลย เรียกได้ว่ามาเที่ยวกันเนี่ยสนุกสนานมากๆเลยนะคะ สร้างความประทับใจให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนเลยทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติเลยค่ะ
ครับก็ถือว่าเป็นที่พูดถึงค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียวในวันนี้ในช่วงขอ่งสงกรานต์ที่ผ่านมานะครับชาวต่างชาตินี่ก็พูดถึงเยอะนะครับ
อืม ใช ค่ะ
โดยเฉพาะคนที่ไปเที่ยวที่สนามหลวงเขาบอกว่าจัดได้ยิ่งใหญ่มาก
อืม ใช่ค่ะ
นะครับสำหรับปีนี้